สวัสดีครับ ผมอ้ายน้อง ชาแนลนะครับ วันนี้มาทำห่อนึ่งป๋านะครับ อันนี้เป็นป๋านิลนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นป๋าดอลลี่ครับผม ไปดูกันเลย นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ ตะไคร้ หอม เตรียมเครื่องแกงเนี่ยนะครับ มาปั่น แล้วก็มาปั่นไว้ให้มันเข้ากันนะครับ ใส่น้ำหน่อยนะครับเนาะ ดูนะครับ นี่ครับสีสันครับ เตรียมแล้วก็เทลงไปสักปากหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นป๋าดอลลี่ครับผม กนนะครับ กน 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 ให้มันเข้ากับเนื้อป๋านะครับ เสร็จแล้วก็เอาใบมะกรูด แล้วก็ผักหอมนะครับ หอมผักชีนะครับ ใส่ไป ทำการกนครับผม กนไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ป๋าดอลลี่ ส่วนป๋านิลนะครับ ครับ เหมือนกันนะครับผม ทำเครื่องแกงไว้แล้วก็มาใส่นะครับ แต่ละอย่างเนาะนะครับ แต่เนี่ยมันจะออกแนวเผ็ดๆ นะครับ ใส่เกลือ จางเกลือก็ใส่นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็ใส่หอมป้อมผักชีนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดกนนะครับ บ่ได้ลืมนะครับ วุ้นเส้นนะครับเนาะ ใส่ตวยนะครับ ถ้าใผมัก ใส่ห่อนะครับ นี่ครับ ห่อ ก๋านห่อนะครับ ห่อตองนะครับ จะหอมนะครับ วิธีใส่ตองนะครับ เนี่ยครับ ออกมาเป็นแบบนี้ครับผม เอาไปนึ่งนะครับ นึ่งเสร็จแล้วนี่หอมครับผม นี่ของป๋านิลครับ นี่ป๋าดอลลี่นะครับ ดูนะครับ สีสันใบตองหอมครับ ครับผม ดูสีสันนะครับ นี่เอาออกหม้อนึ่งมาแล้วนะครับ ห่อแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นป๋าดอลลี่นะครับ นะครับ มันจะหอมนะครับท่านผู้ชม บ่ได้ลืมกดติดตามให้ผมตวยเน่อ อ้ายน้อง ชาแนลนะครับ แหมช่องก็เป็นครัวลาบหวาดดำนะครับ ติดตามผมนักๆ นะครับ ไปซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ห่อป๋านิลนะครับ ป๋านิลกับป๋าดอลลี่นะครับ ดูความแตกต่างกันนะครับ จีน เอ้ย จีนวะ <laughs> จีนน้ำลายปุ เหมาะครับ หอมขึ้นฮูดังขึ้นงึดนะครับ สูตรผมนี่ขอบอกก่อนนะครับ ผมไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะครับ นี่ครับ ป๋า อย่าลืมกดติดตามช่องอ้ายน้อง ชาแนล และครัวลาบหวาดดำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย